เคแมนนะ
แค่แม่แค่แม่อะไรไม่รู้
แคมอะไร
ไม่รู้
แฮมิโก้เหรอ ดูให้ดีนะคนที่ไม่เคย ไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
กากเพชรมีหยาบละเอียด
กากเพชรนะมันเปิดได้สองทางมีหยาบกับละเอียด
<laughs>
ดูให้ดี
ยังบดละเอียดก่อน
ต้องบดละเอียดก่อน
มีหยาบมีละเอียดนะ
นี่ ยี่ห้อนี้ ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะนี่ดูอีกแถบหนึ่ง โอ้โห นี่มันจะช้ำๆ เป็นความรู้วิทยาทาน วันนี้ เพื่อนช่างได้มาบอกวิธีการบด เดี๋ยวปิดไปก่อน เดี๋ยวจะทำการบดโอ้โห เอาแกะเลย เดี๋ยวรู้สว่านพร้อม ทั้งคืน
ทั้งคืนนั่นถูก ไอ้น็อตนะถูกทอดเลยถูก บอกแล้วถูกมัน คนเราเห็น
ทอดปลาสูบก่อนแล้วก็บดวาวนะ
ทอดปลาสุกวันนี้นะค่อยบดบ่าแล้วทอดวันเทียนหนึ่ง
เอาถอดดิ เราเป็นคนถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ มือถ่ายข้างหนึ่งนะ มันชอบเต็มผม
ไม่ใช่เลย
โอ้โห
บอกลมเล็กพี่นะ ความชำนาญไม่ต้องคุยกันเลยอย่างเงี้ย <laughs> บอกลมเล็กพี่อะโอ้
แต่พูดจริงๆทำมากี่ปีแล้ว
ฮะ
ทำ
โอ้ตั้งแต่ออกเรียน
กี่ปีแล้วกี่ปีเนี่ยปีนี้กี่
โอ้ตอนนี้50
โอ้โหนี่ก็จะเกษียณแล้วสิ50 อ่ะ
ใช่ไงผมเกิด2517นะ
โอ้โห เพิ่งจะห่างผม3 ปีเอง
2517นะ โอ้ทางคนธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้โหเอาน็อตออกหมดแล้ว เอาค้อนเคาะ หลุด ในวาล์วในวาล์ว
นี่ไงวาวเนี่ย
โอ้โหนี่ฮะลูกสูบ รอยบดไปยังไม่เคยเลยใช่ไหม ไอตอนแย่วาล์วเนี่ย น้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
ไล่อะไร เด็กๆแล้วกาวอะไรไปติดอย่างนี้มันก็ไม่เข้าบ้าวาวเลยเนี่ย นั่นจะติดอะไร
ไหน
ดูกาวยังเข้าบ้าวาวเลยมันจะชนิดได้ไง <laughs> คงตบทีแรกติดบั้มทีแรกนั้นโชว์กันนั้นนะมั้ง
เออแล้วก็หายไปเลย อ๋อมาติดเบาวาวเออมันเป็นงี้วะ
<laughs>
เออมันเป็นงี้วะ
ล้างเกลี้ยงมันต้องล้างเกลี้ยงไม่ล้างเกลี้ยงก็บดของมันเองนะ กากเพชรก็บดของมันเองนะจับจับทุกอย่างในเครื่องนั่นนะ
เนอะ
ล้างไม่เกลี้ยง
ล้างเกลี้ยงล้างเกลี้ยง มันก็บดซ้ำรอบมั้ง
มันก็บดของมันเองเครื่องเข้าเวียงก็บด
เรียบร้อย อ๋อ
อันนี้คือฝาสูบเนี่ยถือฝาสูบเนี่ยนะ
ลูกหัวเทียน แล้วทำไงต่อ
ฝาสูบก็ต้องมีรูหัวเทียน เดี๋ยวตอนใส่ก็ต้องมาทำความสะอาดใหม่ให้เกลี้ยงอันนี้นั่น
แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
นี่ไงวาล์วมันขึ้นลงงี้ ต้องบอกด้วยอันนี้วาล์วอะไรไอเสีย
อืม อืม
ไอดีไอดีใหญ่ไอเสียเล็ก
อืม
ภาษาอังกฤษอะไร E อะไรเนี่ย เอาแล้วอันนั้นเห็นตบล่ะตบแล้วนะไอดีขึ้น นู่นไอดีขึ้น
อืม
ไอดีเปิด พอไอดีเปิดไอเสียก็ต้องปิด นี่ไอเสียดูดนะเนี่ย
อืม
นี่
มีลมอั้นไหมเครื่องมันมีลมอั้นไหม
มี
เอ้ยไอ้นี้ใช้ได้ไหมเสื้
นี่ตรงนี้
อยังเลื่อมไหม
ไม่ได้นี่นะเป็น ป้องยังไม่เป็นเคิร์ฟถ้าป้องเป็นเคิร์ฟนี่เล็บจะติดเนี่ย รุ่นเงี้ยเนี่ยถ้าป้องเป็นเคิร์ฟจะติดเล็บแบบปึ๊ดเนี่ย
หืม
ติดปะล่ะไม่ติดเนี่ยถ้าเป็นเคิร์ฟเนี่ย
ไม่รอยน้ำมันเลื่อมเหรอ
แล้วน้ำมันที่ติดเครื่องเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ยไม่รวมหรอกถ้ารวมโอ้ แป้งมันก็นี้อีก
มันจะกระดิกได้นะ อ๋อขยับขยับ
ทากาอันนี้เอาไว้เอาลูกทุบออกมาด้วยใช่ไหม
มันเอาออกไม่ได้เลอะ
แล้วบดวาวไง
ฮะ
แล้วบดวาวไง
ก็นั่นน่ะดิ ก็เออก็ผมว่ารื้อตัวนี้ออกแล้วก็แย่
<laughs> ก็ต้องวาวออก
เอาตัวนี้ออกแล้วก็งัด ข้าง
ดู YouTube อีกเนี่ย
เฮ้ยยังเลื่อมอยู่เลย
ก็เลื่อมอ่ะ
เอามือคำ
ฮะ
ยังกริบอยู่เลย
เออกีบมือ
ไม่มีเส้นเลย
อืม
เลยท่อนน็อต นี่ ถ้อยเสีย เรารื้อเพื่อหาความรู้เราไม่ได้รื้อเพราะ
ไม่ได้รู้ว่าคอนเทนต์เลย
<laughs> ติด เอาดิ หลอดหลวมไหม
มันต้องทอดตะปิงไม่ต้องทอดตะปิงไม่ร่วมอ่ะ ต้องทอดตะปิงเอาก่อน
เป็นอะไร
ตะปิงวาวอ่ะ
ของล้างนะ
ทอดไอ้วาวขึ้นมานี่ได้ทอดวาวขึ้นมาปะ
ทอดดิ
เออก็ทอดขึ้นมาดูรู้
โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆตัวเขี่ยนั่นนะ
คือประกบมาเลย
โอ้โหเขี่ยยักษ์ขี้ห้อยเลย
แล้วถ้ารถกระบะ24 วาว24 วาวยากขนาดไหนล่ะ
โอ้โหถ้าความไม่ถูกแม่งไม่เข้า
จริงถ้า 24 วาวถ้าไม่ถูกเล้งไม่ขึ้น338ซีรีส์5นะผมทำมาแล้ว ใส่พิษไปดองเล้งความร้อนขึ้นปูดบูดเลยแม่ง
พิษดอกเดียว หรือไม่ เลยนะ
หรือไม่อะไรก็เล่นให้ช่างพวกที่มันโง่ก็ไปเทคปั๊มตั้งหัวฉีดอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ลืม ให้ไปร้านปั๊มเทคเล้ง ตั้งวาล์วให้มันห่างให้ตั้งให้มันไหม้อะ
อืม อันนี้
<laughs> นี่ส่งให้เจ้านาดูป่ะ
อุ้ย โอ้ย
<laughs> ลาแล้วนะ
คุยกันไม่ได้หรอก
เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเข้าเกษตรอ่ะ <laughs> เยาวราชไอ้มันเป็นไปได้นะคนจะมีตังค์ก็เป็นไปได้ป่ะ ฮะ
ดังค่ำคืนเลย
อ่ะแล้วว่าเราฟังมันเป็นยังไง
ผมไม่ได้ฟัง
<laughs> ดูมันเป็นยังไง มันจะเทหรือมันจะอะไรมันก็ไม่ใช่มันจะรอดหรือมันจะใบกระท้อมวะเนอะ
เอ๊ะ น็อตจงไปไหน น็อตจงไปไหน อ๋อเขาแล้ว คนไทย
คนไทยหัวใจช้างวัดต้องรินเบียร์ขวดเลย เดี๋ยวค่อยหาไม่น่าแล้ว ขาไว้เนี่ย ลูกพี่ก็ซ่อนในความรู้เจอทอดอะไรแล้วก็ขาวะน็อตมีตัวแล้วก็นับมีนะเราล้างไปแล้วก็ นับไปนับไปมีน็อตกี่ตัว มาวัดความยาวความสั้นเท่ากันนั่นแหละเนี่ย
อะไรจะน็อตนั่นมันยาวมีสั้นมันจะนับไง
ก็ใช่ไงมียาวมีสั้นเราก็ลองมาใส่ดูก่อน ว่ามันเนี่ย ว่ามันเท่ากันหมดเปล่าว่าความรู้ว่าเนี่ยมาใส่ก่อนถึงค่ายไง แล้วก็ต้องล้างเขียวให้เกลี้ยงก็มันนั้นเบิ้ลไปนั้นเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย มีเนียมเนี่ยนะไม่เหลือแล้วนะ เนี่ยถ้ามันยาวนะ
มันเบิ้ลไง
เบิ้ลคือว่ารูมีเนียมไหม
เพิกอะ
รูไข่ไปเนี่ยมันมียาวมีสั้นเนี่ย
แล้วจะทำไงจำได้
เราก็นี่ไงมันสั้นเนี่ยดูก็รู้มันมีสูงกว่าเตี้ยเห็นป่ะ
อืม อ๋อ
เนี่ยบ้ามันใช่ไหมเนี่ยเตี้ยสูงเนี่ย
เตี้ยคือ
เตี้ยก็คือใส่ตัวเตี้ยไงเนี่ย
สั้น
เตี้ยคือสั้นเนี่ยสูงก็อยู่สูงตัวสูงเนี่ย
อืม
เนี่ยนี่แหละเนี่ย
อืม
ก็นับก่อน นี่สั้นต้องตัวใช่ไหม สั้นต้องตัวพอเราก็เอามากองดูว่าสั้นต้องตัวแล้วก็เอามากองว่าน็อตมีกี่ตัวสั้นกี่ตัวแค่นั้นแหละ โอ้งานเครื่องมันต้องยันน็อตแต่งานเครื่องไม่ได้ตังค์เยอะหรอก
อืม
ผิดแล้วมึงไม่ได้ผิดแล้วเขา
ไม่ได้เกิดเหรอ
พูดอยู่งั้นแหละ ให้มาลองแค่นั้นแหละ เครื่องนี้งานละเอียดละเอียดนี่งานซี่นี้มองว่าสวย งามแต่ว่า ซี่กูพูดทั้งคันเครื่องกูติดเบรกกูอยู่ยังไปได้เลย
อืม
แต่งานเครื่องไม่ได้ เนี่ยไม่เชื่องานเครื่องลงใต้ไปเนี่ยไม่เกลี้ยงนั้นไปก็รั่วหมดแล้ว
เนอะ
แค่บอกแค่หัวเทียนนะถ้าพี่ไข่เกลียวไม่เข้าพี่ไข่ครับมีเนียมก็หมดแล้วจ้ะป้าเตี้ย
อืม
ตับเกลียวไหม ยิงวะล่ะ แค่นี้ถ้าไข่น็อตขาดทั้งยวงแล้วก็มีปัญหาเลยอะ น็อตมันแค่กำลังตัวเบอร์10กำลังเบอร์10ต้องหุ้นเบอร์ต้องหุ้นนี่มันต้องหุ้นครึ่งก็ต้องหุ้นครึ่งอันนี้มันต้องหุ้น จริงๆอะถ้าคนจะทำเครื่องจริงต้องรู้ว่าน็อตกี่หุ้นเกี่ยวมิลเกี่ยวละเอียดเกี่ยวยาบ
อืม อืม
ใน YouTube มันบอกเกี่ยวมิลเกี่ยวละเอียดเกี่ยวยาบอะไรไม่บอกดูมันแค่ไข่
ไม่บอก ไม่มี
ไม่มีอะ อันนี้มันบอกเบาๆไอเดียที่บอกว่าล่ะ
บอกแค่นั้น
บางช่องอาจจะมีใหญ่กับเล็กแค่นั้นแหละไอเดียที่แต่จริงภาษาอังกฤษมันอะไร E X X X กับอะไรอะไรเนี่ยนะ
อืม
นี่ไม่เชื่อลองดูดิ มันจะมีขึ้นนะ E E E กับ I ใช่ป่ะ
อืม
I exit อะไรไอเตี้ยไม่รู้ เนี่ยตรงนี้มันถามมาม่า ประเด็นข้าวแก้วนะกินเนี่ยไฟออก นี่ท่านหรือนะก็ว่าแต่ครั้งคืนนี้จะประกอบทั้งคืนนะ
อืมเอ๊ะน็อตหายไปไหนตัวนะ
นวดไหล
ตัวนี้
ไม่รู้เลย หน้ากาอยู่นี่อ่ะ
เออขายอยู่ละ
โอ้มันเบอร์ที่ตัวเล็กๆไม่ใช่ปัญหา
อืม เอออยู่เจอแล้ว
เนี่ย คาไปเลยไอ้ตัวที่หายง่ายเนี่ยไอ้ตัวที่หายยากตัวนี้คาไปเลย
อืม ใส่ไปก่อน
เนี่ยแล้วงานเครื่องเนี่ยเมื่อประกอบเนี่ยถ้าเป็นรถนะ ต้องเอาน็อตออกห่างมือมันนั้นหล่นเข้าไปบุ๊กเลย จากแค่เปิดฝ้าแต่ต้องรื้อเครื่อง
อื้อฮือ
แน่พาไปมันได้รู้ง่ายๆนะ
อืม
ตำแหน่งมัน ง่ายๆมีอะไรลองง่ายๆไม่ใช่เป็นได้ โอ้งานสมัยก่อนแบบนี้เลยยากที่อันนี้เขาไม่มาสอนนี้แล้วเดี๋ยวนี้เด็กอยู่ยูทูบมันก็ใช่ไหม ก็ทำแล้ว
เฮ้ย วันนั้นกูถอดไงวะ อ๋อถอดตัวนี้
อ้าว อ้าว
ตัวเนี้ย
เอาดิ
ใช่ป่าวะ
เปิดทำดูนี่
เดี๋ยวก็ถอดกลับมานานหรือเปล่าวะ นานนะนานเลย3 เดือนแล้วมั้ง
แต่ติดว่ะ
ไม่ติด
<laughs>
ไม่ติดเราก็ ไม่ได้หนักใจอะไรเราก็
พอแล้วนะ
เออเราก็เก็บไว้ก่อน
เก็บไปก่อนละตอนนี้เดี๋ยวก็ให้ก็มาตามตัดที่ล่างแต่จริงไม่มีเวลาทำพูดวันนี้ผมยังไม่มีเวลาทำ
อืม
ไปทำงานที่อื่นเยอะแยะเลยไม่มีเวลาทำที่ไหนได้กูทำไม่ติด
เออ ต้องไม่ติด
<laughs> ทำไม่ติดไอ้เหี้ยงานเยอะแยะทำที่อื่นนะคอยคนดูนะไอ้สัตว์ที่มึงได้มึงทำไม่ติด ไอ้พวกนั้นทำไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ให้ลูกน้องมาทำวันนั้นผมไปใส่ไอ้เนี่ย ไอ้พ่อไอ้นี้ตายพ่อไอ้เตี้ยตายไอ้เรื่องไงรู้ว่าลำลายไอ้ตาตายเนี่ยตายเนี่ยเพราะมันท้องเนี่ย
เออ
เพราะมันตายอะ
เออ
รถขยะมันไปไล่ลมไล่ก็ไม่ติดไอ้รถขยะที่มันเก็บขยะทางนี้ไอ้ห้วยมันของที่เรื่องเนาะ
เออมันไม่มาตั้งหลายวัน
นั่นแหละ มันไปไล่ลมเปลี่ยนกองโซล่าไม่ติดไอ้เฮียอ้อยก็อ้อยมึงได้มันถามผมว่ากองโซล่าเป็นทั้งลูกพีทั้งไอ้เฮียเตี้ยนะไอ้เอื้องนะมันชื่อไอ้เล็กใช่ไหม
อืม เออ
มันเรียนรุ่นเดียวพี่ป่ะไอ้มันบวชรุ่นเดียวบ้าง
บทนั้นเดียวกัน
เขาก็ทำฟอร์มอะ ฮะ ไอ้อ้อยก็รับผมไปปุ๊บลุงน้องมา ฮะ
เนี่ยยังเกลี้ยงอยู่เลย
เปลี่ยนมึงเปลี่ยนอันนี้ยังมึงเปลี่ยนกองโซล่ายังเล่นไม่ติดเออ ผมเปลี่ยนแล้วไอ้นี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ควรมวยเปลี่ยนก็ไม่ทำอะไรไม่ติดนะไอ้สัตว์
โอ้โห
ไม่ใช่ เสือกไล่ลมไม่ขึ้นเข้าใจไหมไอ้ดูขยะไล่ลมไม่ขึ้น ไล่น้ำมันไม่เป็นไล่ลมไม่ขึ้นไอ้ดูขยะที่ว่าเก็บวันนั้นแหละ
อืม
เนี่ยแหละแต่นี้ผมอยู่กับลูกน้องมันไอ้นี้ก็ทำท่าว่า นี่ก็ทำท่าว่า ไอ้นะไอ้ลูกน้องบอก พึ่งไม่ติดหรอกต้องเรียกช่างใกล้มาแล้วผมทำไม่ติดหรอกก็อยู่ใกล้กันนั่งมาเนี่ย มันจะอยู่ที่พอมันตายเดี๋ยวพอมันลงมันนั่นแหละ
อืม
อันนี้ไอ้นี่ก็บอก เรียกผมไปโทรเรียกไม่ติดยืง เดี๋ยว พี่ต้องเรียกช่างใกล้มาแล้ว เดี๋ยวก่อนเปิดโฟนนี่นะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพี่โทรหา ร้านเช็คปั๊มจรูนดีเซลเนี่ยที่ไหนได้โทรไปหาแก้วลังมั่นดีเซลเนี่ยแต่นี้แก้วรู้แล้วต้องผมไปแน่ใช่ไหม
อืม อ๋อ
ไอ้แก้วก็เลยบอกโอ้พี่อึ้งต้องถอดปั๊มอะไรเลยนะเราก็
อืม
จากตรงนั้นจากนั้นมันก็ปิดที่เพราะมันยังไม่เข้าลงนะ
อืม
มันก็บอกแก้วมันก็บอกว่าทางไกลผมคุยกับร้านเช็คปั๊มจรูนแล้วจรูนดีเซลเขาบอกว่า ต้องถอดปั๊มน้ำมันไม่ขึ้นไอ้สัตว์กูอยู่ตรงนี้กูรู้เลยมึงไล่น้ำมันไม่เป็นไอ้หน้าคูวี
อ๋อ
ไอ้หน้าฮี่ไล่ไม่เป็น
เนี่ยจะให้ทำน้ำมันไม่เป็น
ไล่น้ำมันไม่ขึ้นปั๊มไม่เสียหรอกไม่เสียนะผมพัดกดไปผมได้เท่าไหร่ผมได้1,500 ทอดน่ะ
อืม อืม อืม
ไอ้ผมได้2,000
อืม
ผมได้ไอ้ตอนแรกผมอยาก1,500แหละแต่นี้คิดในใจเฮ้ย เราเรียก2,000ไม่ได้มันต้องลองใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเราเรียก1,500เนี่ย มันต้อง ถ้าเรียก1,500ไม่ได้มันต้องให้ 1,100ใช่ไหม
โอ้โหข้าวฉ่า อืม
ผมก็เลยเรียก2,000จริงให้1,500สรุปแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยปั๊มไม่เป็นไรมันตึกไรน้ำมันไม่เป็นปัญญาอ่อนพวกมึงเป็นจมูกเกิดเปิดอู้เป็นช่างไอ้พวกนี้มันกินกันไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นี่มันอะไรประหลาดทุ่งร้านคุยนี่กินกันพวกนี้กิน
ไอ้ทุ่งเหรอ ไอ้เหี้ย
กินกันอยู่นี่ไอ้เจ๊คุยพวกนี้แดกกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
สัตว์
เป็นมาดไอ้จัด มันรุ่นเดียวกู ไอ้ทุ่ง
มันเป็นอะไร
มันเป็นประหลาด
ยังอยู่ปะนี่ป่ะล่ะ
อืม
เนี่ย
ของมันมาด
มันแดกไอ้เฮียไอ้เฮียนี่ไม่เป็นโทรหาแก้วแก้วบอกไอ้เฮียกูรู้แล้วมึงต้องอยู่ไอ้อ้อยแน่ รัด 1,500กะแล้วมันต้อง ผมตึก
นี่ไอ้ตอนเราออกจากไม่กัน ว้าว ไม่มา
ยากก็ต้องยากสิ
โอ้โห
แล้วกลางคืนมันก็ยังยากย่ายเนี่ยเอาน้ำมันอะไรวะ
มันกลาง
น้ำมัน ยากก็ต้องยากสิ ไอ้นี่แหละมันเล่นนะเปลี่ยนไงให้มันเช็คปั๊มมันเล่นเยอะปั๊มมันเล่น20,000ปั๊มไม่เป็น
โอ้โห
ปั๊มไม่เป็นไรมันมาไม่ทำเขาทั้งใกล้ระบบไฟนี่ตัดทิ้งก็ตัดได้แล้วท่านจะรู้นั้น ตัดจริงๆมันต้องตัดจะได้ปั๊มมึงไม่เทียบกับบิ๊กไม่แข็งครับไม่นะไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมึงไม่โง่มึงเป็นช้างโง่ๆที่ไปร้านเช็คปั๊มมันโง่แต่มันไม่โง่ ไปฟัดเข้า20,000ฟัดอบตได้20,000
อือหือ
ถ้าถึงบอกว่า ถ้ามีทุนนะอย่างพี่เอาให้ผมนะพี่จ่ายผมแค่2,000แล้วพี่ก็เอาเงินไปห้องพี่ไปจ่ายก่อนแล้ว สิ้นเดือนเดือนหนึ่งพี่ถึงเก็บนะ
อ๋อวางเครดิต
ประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้แหละเหมือนอาจารย์กับผมนะมึงเรียกเท่าไหร่เรียกไปเลยไก่ให้ขาดทุนประมาณนี้แหละ
อืม เขาเรียกวางเครดิต
อย่างเงี้ยแหละแต่จริงมันซัดไปนี้เลย ผมได้แค่1,500 มันซัดปั๊มมันซัดอะไรนั้นไปเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห อ๋อยังไม่เป็นไร
แล้วไปซัดอย่างอื่นเงี้ย
มันพระไม่มีหนเดียว
เอ้ยไอ้จริงเนี่ยมันยังไงมันนี้เหมือนกัน
อืม
โอ้แซ่จะตาย
อืม